สวัสดีค่ะ หมอหยิน Apiradee Clinic นะคะ ห่างหายกันไปนานนะคะ เนื่องจากคลินิกเนี่ยก็ปิดติดโควิดนะคะ หมายถึงว่า ตอนนี้เนี่ย เราก็ใกล้ที่จะได้กลับมาเปิดแล้วนะคะ ในวันที่ สิบหก เมษายนนี้นะคะ ก็สำหรับใครเนี่ยที่รู้สึกว่าหน้าโทรมไม่ไหวแล้วเนี่ยเตรียมนัดคิวเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับ สามารถนัดคิวได้นะคะทาง ไลน์ แอดนะคะ แล้วก็ Facebook ได้ตลอดเวลาเลยนะคะ ก็จะมีน้องๆคอยตอบนะคะ แล้วก็สามารถจะปรึกษาคุณหมอออนไลน์พลางๆได้ถ้าใครแบบเฮ้ยไม่ไหวแล้วจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คุณหมอก็จะเข้าไปตอบเองเลยนะคะ ก็สามารถจะปรึกษากันได้นะคะ วันนี้เรามาคุยไลฟ์กันในหัวข้อเรื่อง ดูแลฝ้าหน้าใสกันนะคะ ก็ หมอเนี่ยประสบปัญหาจากตัวเองเลยที่หลังจากที่หยุดไปสองอาทิตย์เนี่ยก็ถือโอกาสไปเที่ยวทะเลไปโดนแดดนะคะ ก็เริ่มมีปัญหาเรื่องจุดกระหรือว่าหน้าเริ่มหมองนะคะ ก็เลยคิดว่า คนไข้นะคะ หรือว่าทุกๆคนเนี่ยก็คงจะมีปัญหาเดียวกันนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาแชร์นะคะ ในเรื่องความรู้ในการเรื่องการดูแลฝ้าแล้วก็หน้าใสนะคะ เราเริ่มจากฝ้ากันก่อนเลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากทักทายกันหน่อยนะคะ อย่าลืม like and share นะคะ เดี๋ยวเราจะมีรางวัลเล็กๆน้อยๆให้นะคะ อ่าเริ่มนะคะก็คือฝ้าเนี่ยสาเหตุแรกเนี่ยก็จะมาจาก จริงๆด้วยความที่เราเป็นคนไทยเลยนะคะ ด้วยเชื้อชาติเราเนี่ยจะเสี่ยงฝ้าเยอะกว่าเชื้อชาติอื่นอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ ด้วยความที่ถ้าใครผิวคล้ำเนี่ยก็จะยิ่งเสี่ยงมากขึ้นนะคะ แล้วก็เพศหญิงนะคะ เนื่องจากฮอร์โมนเพศหญิงเนี่ยเป็นตัวกระตุ้นฝ้าที่ดีนะคะ ก็ทำให้ผู้หญิงเราทุกคนนะคะเสี่ยงฝ้ามากกว่าผู้ชายนะคะ แล้วก็จะมีในเรื่องของการที่ใครทำงานที่ต้องโดนแดดเยอะๆ อันนี้ก็จะเป็นตัวกระตุ้นฝ้าเหมือนกันนะคะ ฝ้าหลักๆก็ สาเหตุเนี่ยบางคนก็หาสาเหตุไม่ได้เลยนะคะสำหรับบางคนที่หาสาเหตุได้เนี่ยเราสามารถถ้าถ้าเราแบบลดสาเหตุหรือว่าเราไม่ต้องเจอกับสาเหตุแล้วเนี่ยก็ปัญหาฝ้าก็จะค่อยๆเคลียร์ไปอย่าง อย่างช้าสุดก็คือห้าปีนะคะ เพราะฉะนั้นถึงยังไงถ้าเป็นฝ้าเนี่ยถ้าอยากหายเร็วๆเนี่ยก็มาดูแลกันได้นะคะ สาเหตุที่หายได้ก็อย่างเช่น บางคนที่กินยาคุมนะคะ ยาคุมกำเนิด บางคนไม่รู้ไม่ตอนซื้อยาคุมเนี่ยก็ไม่เคยมีใครบอกว่ามันจะเสี่ยงฝ้านะ แต่ว่าพอกินแล้วอ้าว ฝ้าเข้มขึ้นนะคะ อันเนี้ยก็หมอแจ้งเลยว่ายาคุมเนี่ยเป็นสาเหตุหนึ่งที่พบบ่อยว่ากินแล้วฝ้าเข้มนะคะ ก็เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใคร เป็นฝ้าแล้วทานยาคุมอยู่ อาจจะต้องหยุด แล้วก็เวลาเราหยุดเนี่ยถ้าเรายังต้องคุมกำเนิดก็ไปปรึกษาหมอสูนะคะ ว่ามีตัวเลือกอย่างอื่นอีกหรือเปล่า เพราะจริงๆมันก็จะมีตัวเลือกอีกหลายตัวเลยที่ไม่ต้องเสี่ยงเป็นฝ้านะคะ แล้วก็ อันที่สองก็คืออีกอันก็คือคนท้องนะคะ อันนี้เราคงคุมไม่ได้เนาะแต่ว่าถ้าเกิดใครหลังคลอดค่ะ ตัวฝ้าเขาก็มีข่าวดีนะคะ ตัวฝ้าเขาจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าถ้าอยากหายเร็วเนี่ยก็หลังคลอดเสร็จมาปรึกษาคุณหมอได้ว่าทำยังไงดูแลยังไงดีให้ฝ้าหายเร็วๆนะคะ ไม่ต้องรอจนถึงห้าปีนะคะ แล้วก็สาเหตุอื่นก็จะเป็นกลุ่มที่โดนแดดนะคะ แล้วก็ โดนแดดเยอะๆเนี่ยก็จะมีตัวช่วยนะคะ พูดถึงลักษณะของฝ้าหลายๆคนเห็นจุดดำอะไรก็กลัวเป็นฝ้าไปหมดนะคะ ซึ่งจริงๆไม่ใช่นะคะ ฝ้าหลักๆเนี่ยก็จะเป็นแผ่นนะคะสองข้างใกล้ๆกัน ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นตรงแก้มเป็นหลักนะคะ แล้วก็บางคนจะเป็นที่จมูก เป็นที่หนวดนะคะ แล้วก็ส่วนน้อยนะคะ จะพบรอบๆหน้ารอบๆหน้านะคะ อันนี้จะเป็นส่วนน้อย ส่วนที่เจอบ่อยที่สุดก็จะเป็นตรงแก้มนะคะ แล้วก็คนที่เป็นฝ้ามักจะเป็นสองข้างนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครเป็นจุดข้างเดียวเนี่ยอาจจะไม่ใช่ฝ้าเนาะ ก็อาจจะต้องให้มาให้คุณหมอตรวจว่า เอ๊ะ มันคืออะไรนะคะ แล้วก็ สำหรับฝ้าเนี่ย บางคนบอกว่าหนูเป็นฝ้าชนิดไหนนะ ฝ้าจริงๆทางหลักการแพทย์นะคะ มีสองตัวนะคะ ก็คือฝ้าตื้น ก็ แล้วก็ฝ้าลึกนะคะ แล้วก็ตัวที่สามก็คือฝ้าผสม อันนี้ก็คือผสมระหว่างหนึ่งกับสองนะคะแต่ฝ้าเลือดเนี่ยจริงๆทางการแพทย์ไม่มีนะคะ จริงๆทางการแพทย์เนี่ย เราจะพบอยู่แล้วว่าในตัวฝ้าทุกทุกชนิดมีเลือดเยอะกว่าปกตินะคะ คือจะมีเส้นเลือดฝอย แล้วก็มีเป็นสาร วี จี เอฟ นะคะ ที่ปกติจะพบในฝ้าคือเป็นสารแบบเกี่ยวกับเส้นเลือดนะคะ เส้นเลือดจะเยอะกว่าปกตินะคะ แล้วก็เพราะฉะนั้นจริงๆคนที่เป็นฝ้าทุกคนเส้นเลือดจะมาเลี้ยงเยอะกว่าปกติอยู่แล้วนะคะ ก็ไม่ต้องตกใจว่าเราเป็นฝ้าเลือดฝ้าแดดจริงๆวิธีการรักษาเหมือนกันสำหรับคนที่เป็นฝ้าแดดที่เป็นแผ่นดำๆเนี่ยยังไงก็ต้องลดเส้นเลือดไปด้วยอยู่แล้วนะคะ ในยาฝ้าก็จะมีการผสมสารที่ลดเส้นเลือดพวกนี้อยู่แล้วนะคะ อ่าพูดกันไปหลายอย่างใครมีคำถามเนี่ยส่ง โพสต์คอมเมนต์มาได้นะคะ แล้วก็ส่วนวิธีการดูแลฝ้านะคะ เราก็มาไล่กันเลยเนาะก็คือ ข้อที่หนึ่งเราก็ต้องตัดสาเหตุก่อนอย่างที่บอกไปใครกินยาคุมนะคะใครใครท้องเนี่ยก็รอคลอดก่อนแล้วค่อยมาดูแลกันได้นะคะแล้วก็สำหรับใครที่โดนแดดตัวช่วยอันเนี้ยจะเยอะนะคะจะเยอะมากก็คือข้อที่หนึ่งเนี่ยเราต้องเลี่ยงแดดอยู่แล้วเนาะเลี่ยงแดดทากันแดดกันแดดที่ใช้อะควรจะเป็นกันแดดเดี๋ยวเราจะมีคลิปกันแดดเฉพาะอีกอันนึงกันแดดที่ใช้ค่ะควรจะเป็นการที่ ยู วี เอ ได้เยอะๆ ยู วี เอ เนี่ยดูตรงยังไงก็คือจะดูตรงที่ พี เอ บวกบวกอย่างน้อยต้องสามบวกขึ้นนะคะ เนาะแล้วก็ เวลาทาต้องหนาระดับหนึ่งก็คือ ที่หมอเคยเล่าให้ฟังว่าต้องหน้าลอยเล็กน้อยนะคะก็คือทา ประมาณหนึ่งข้อนิ้วเนาะแล้วก็ทาทั่วหน้าแล้วถ้าใครที่เหงื่อออกเยอะมากๆค่ะตอนเที่ยงอาจจะต้องซ้ำนะคะ นอกจากนั้นนะคะเราก็จะมีเดี๋ยวนี้เราจะมีตัวช่วยในเรื่องกันแดดแบบกินสำหรับคนเป็นฝ้าเนี่ยตัวผิวเนี่ยเขาไวแดดมากๆนะคะยังไงก็อาจจะต้องมีตัวช่วยโดยเฉพาะช่วงนี้ก็คือใช้กันแดดแบบกินกันแดดแบบกินเนี่ยได้ผลได้ยังไงก็คือมันคือสารต้านอนุมูลอิสระที่เข้มข้นมากๆทำให้เราเนี่ยผิวเราอะค่ะ ไม่โดนทำลายโดยแดดจริงๆมันกันโดยการที่ตัวมันเนี่ยถูกทำลายแทนผิวเราทำให้ผิวเราไม่ถูกทำลายแล้วก็เลยไม่ไปกระตุ้นการเกิดฝ้าหรือว่าไม่ทำให้ฝ้าเข้มระหว่างที่โดนแดดนะคะเพราะฉะนั้น ยังไงก็ต้องทำทาทั้งกันแดดแบบทาด้วยแล้วก็กินกันแดดแบบกินด้วยควบคู่กันไปนะคะสำหรับคนที่เป็นฝ้าหมอแนะนำมากๆโดยเฉพาะช่วงนี้ที่เป็นหน้าร้อนนะคะ เนาะแล้วก็เดี๋ยวจะมีมาแนะนำนะคะต่อไปนะคะแล้วก็ พูดในเรื่องของการดูแลผิวนะคะดูแลผิวเนี่ยตอนเช้าแนะนำให้ ตอนเช้าและเย็นเลยนะคะแนะนำให้ทำความสะอาดผิวหน้าด้วยด้วยตัวที่มันเป็น เอ เอช เอ นะคะอ่อนๆเพื่อที่จะให้ผิวด้านบนที่มันมีเม็ดสีฝ้าสะสมเนี่ยเขาหลุดออกไป แต่ต้องเป็นแบบโมเลกุลเล็กแล้วก็แบบอ่อนโยนนะคะอันนี้ก็จะ ช่วยได้เยอะเลยนะคะ step ที่สองเนี่ยก็คือทาตัวครีมลดการผลิตเม็ดสีแล้วก็บล็อกไม่ให้เม็ดสีที่ผลิตแล้วเนี่ยส่งขึ้นมาอย่างผิวด้านบนนะคะก็จะครบสามขั้นตอนเลยเนาะก็คือกำจัดกำจัดเซลล์ที่ที่ออกมาแล้วข้างบนที่เห็นชัดๆนะคะลดการผลิตเม็ดสีจากด้านล่างแล้วก็อันที่สามก็คือ กำจัดไม่ให้เซลล์ที่ถูกผลิตแล้วส่งขึ้นมาด้านบนสุดท้ายมันก็จะถูกกำจัดไปจากร่างกายเองนะคะสาม step ที่ต้องครีมจะต้องมีนะคะแล้วก็ก่อนออกจากบ้านเนี่ยก็ทากันแดดแล้วก็กินวิตามินนะคะอ่ะก็จะครบแล้วพอตอนตอนเย็นเนี่ยเรากลับบ้านนะคะเราก็อย่าลืมล้างหน้าเหมือนเดิมด้วยตัว ที่ไม่ผสม เอ เอช เอ นะคะถ้าถ้าเกิดใครรู้สึกหน้าแห้งอาจจะใช้แค่เวลาเดียวก็ได้แต่ถ้าใครหน้าไม่แห้งเนี่ยใช้สองเวลาได้เลยนะคะแล้วก็ตอนเย็นก็สามารถที่จะจะจะใช้ครีมทาฝ้าที่แรงขึ้นมาได้นะคะถ้ามียาที่คุณหมอสั่งนะคะแล้วก็ใช้ครีมตัวเดิมอย่างที่บอกคือลดการผลิตเม็ดสีและการส่งเม็ดสีขึ้นสู่ผิวด้านบนนะคะ ก็จบการดูแลฝ้าแค่นี้แล้วก็ สมมุติในในบางเคสอะค่ะที่ใช้ยาหรือว่าทายาเองมานานแล้วค่ะ ก็บางทีอาจจะต้องมาตรวจเป็นระยะว่าเราอะมีปัญหาไม่ได้ผลกับยาหรือเปล่าตัวฝ้าเนี่ยเขารักษายากมากๆบางทีต้องใช้ยาหลายตัวหรือว่าใช้ยาแรงที่เป็นยากินหรือว่ายาทาที่เป็นตัวรุนแรงที่ต้อง คุมโดยโดยหมอนะคะซึ่งอันนี้อาจจะต้องมาตรวจที่คลินิกแล้วก็ให้คุณหมอให้หมอสั่งให้อีกอีกรอบนึงนะคะแต่โดยทั่วไปเนี่ยคนส่วนใหญ่อะค่ะได้ผลกับกับครีมครีมที่หมอจะแนะนำต่อไปนะคะอันเนี้ยวันนี้หมอก็เลยจัดเซตมาให้นะคะเผื่อใครว่าไม่กล้าออกมาจากบ้านนะคะ เพื่อเพื่อดูแลตัวเองจากการโควิดเนาะก็เดี๋ยวจะแนะนำ อย่างที่บอกเมื่อกี้วิธีการดูแลตัวเองนะคะ อันแรกเนี่ยก็คือจะเป็นตัว อันนี้นะคะ Lamelus Solution อันนี้จะเป็น cleansing นะคะ ก็คือล้างด้วยโฟมก่อนแล้วก็เช็ดตาม แล้วก็บางคนที่ไม่ชอบเช็ดสำลีค่ะ สามารถจะตบตบตบเข้าผิวได้เหมือนน้ำตบนะคะ อันนี้เขาก็จะมีส่วนผสมที่ให้ความชุ่มชื้นด้วย แล้วก็มีตัว เอช เอ อ่อนๆนะคะ โมเลกุลเล็กที่ไม่ระคายเคืองนะคะ อยู่ข้างในอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้เขาก็จะช่วย ดูแลเรื่อง เซลล์ผิวชั้นบนที่บอกว่ามันจะมีจุดด่างดำอยู่ อันนี้เขาก็จะทำให้มันเคลียร์เร็วขึ้น แล้วก็ผลัดเซลล์ผิวได้ปกติขึ้นนะคะ อันนี้หมอให้ดูเนื้อนะคะ อ่า อันนี้ สองร้อยมิลลิลิตร เลยนะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเอง อันนี้ก็จะเป็นผิวแบบนี้นะคะ ไม่เหนอะหนะเลยค่ะ อย่างอย่างถ้าของหมอค่ะ หมอจะไม่ชอบใช้สำลีหมอก็จะเหมือนตบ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 เข้าผิวอะค่ะ แล้วก็รอแบบนึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวแรก แต่ถ้าเกิดใครที่ชอบใช้โทนเนอร์อยู่แล้ว จะเช็ดเหมือนโทนเนอร์ก็ได้นะคะ อันนี้เรียกว่า Lamelus Solution นะคะ อ่า แล้วก็ ตัวต่อมานะคะ ตัว มีหลายตัวมากๆ อ่า สมมุตินะคะ แล้วก็ เทคนิคอีกอันนึงนะคะสำหรับสำหรับตัวหมอนะคะ ก็จะมีantioxidant ด้วย โดยเฉพาะในช่วงแดดแรงๆ แบบหน้าเมษาเงี้ยค่ะ เพราะว่าผิวเราเนี่ยมันจะถูกทำลายด้วยแดดนะคะ แล้วก็ ดี เอ็น เอ เราจะเสีย โมเลกุลเซลล์ผิวเราจะเสียนะคะ อันนี้เราจะใช้ A plus เอ พี พี นะคะ เพื่อปกป้อง อันนี้เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ เมื่อกี้ลืมลืมบอกนะคะ อันนี้จะเติมในช่วงที่เราแบบโดนมลภาวะหนักๆ โดนแดดหนักๆนะคะ อันนี้จะปกป้องผิวเรา คือตายแทนผิวเราเหมือนวิตามินกิน แต่อันนี้เป็นแบบทานะคะ A plus เอ พี พี เนี่ย ตัว fullerene นะคะ ที่มีส่วนประกอบเนี่ยเขาได้รับรางวัล Nobel Prize ด้วย ในเรื่องของการเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อน้ำเหมือนกัน นะคะ อันนี้ก็ทาไปที่ผิวเพื่อปกป้องให้ให้ผิวเราไม่ถูกทำลายนะคะ มันก็จะปกป้องเราจากมลภาวะนะคะ ฝ้าก็จะไม่เข้มขึ้นนะคะ ตัวนี้คือ A plus เอ พี พี เนาะ ยี่ห้อแซลอันนี้จะเป็นยี่ห้อยี่ห้อจากญี่ปุ่นนะคะ ตอนนี้หลักๆจะมีอยู่สองยี่ห้อเนาะ อ่า แล้วก็ตัวต่อมานะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวชื่อว่า Whitening เอ็กซ์ ทรี Lotion นะคะ เป็นยี่ห้อแซลของญี่ปุ่นนะคะ ก็จะเป็นยี่ห้อเดียวกับตัว A plus เอ พี พี นะคะ ตัวนี้เนี่ยทำไมถึงต้อง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ ทรี นะคะ ก็คือเขาอาจจะมีตัวยาที่ บล็อกเม็ดสีถึงสามขั้นตอน ก็คือบล็อกตั้งแต่ผิวชั้นบนนะคะ เราก็คือเคลียร์เคลียร์เซลล์ผิวชั้นบนที่มีเม็ดสีอยู่นะคะ อันที่สองก็คือลดการผลิต เม็ดสีของผิวชั้นล่างนะคะ อันที่สามก็คือ ตัดวงจรค่ะ ไม่ให้ผิวชั้นล่างเนี่ยส่งเม็ดสีมาอย่างผิวชั้นบน ทีนี้เราก็เลยเคลียร์ให้ขาวทั้งสาม step ได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อน้ำเหมือนกันนะคะ ทีนี้ตัวนี้เขาจะมีวิตามินซีนะคะ แล้วก็มีโคจิก แล้วก็อาบูติน ซึ่งข้อเสียนิดนึงค่ะ ก็คือบางคนที่ผิวแพ้ง่ายมากๆค่ะ ต้องเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายมากๆนะคะ บางคนจะรู้สึกระคายเคืองนิดๆได้ หรือว่าถ้าผิวแห้งนะคะ ตัวนี้จะไม่แนะนำนะคะ แต่ว่าใครผิวแข็งแรงเนี่ย ตัวนี้เขาก็จะเร่งการ ลดฝ้าลดจุดด่างดำได้ดีมากๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวน้ำเหมือนกันนะคะ จะเหนียวกว่า F plus เอ พี พี นิดหน่อยนะคะ แล้วก็ อ่ะมาถึงตัวนี้นะคะจะเป็นของฟามัน จะคู่เป็นลาเมลัสคู่นะคะ อันนี้จะเป็น solution อันนี้จะเป็นเนื้อครีมนะคะ ก็อันนี้ เขาก็จะเป็นสูตรอ่อนโยนค่ะ อย่างที่บอกเมื่อกี้ค่ะว่าใน Whitening X ทรี เนี่ยมีบางคนที่ผิวแห้งมากๆ หรือว่าผิวระคายเคืองง่ายมากๆนะคะ ก็อาจจะรู้สึกระคายเคืองเล็กน้อยนะคะ ก็ก็จะมีตัวเลือกเป็นใช้เป็นลาเมลัสครีมแทนนะคะ หรือว่าบางคนที่บอกว่าเออพี่พี่ชอบแบบอ่อนโยนไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นลาเมลัสครีมนะคะ ก็ตัวลาเมลัสครีมเนี่ยเขาจะใช้ส่วนประกอบที่เป็น whitening peptide นะคะ ตัวนี้เขาอ่อนโยนมากก็คือไม่แพ้ไม่มี arbutin ไม่มีไฮโดรควิโนนนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะไม่มีวิตามินซี คือไม่มีสารที่ทำแบบคนที่ sensitive จะแพ้อย่างเงี้ยค่ะนะคะ พร้อมกับให้ให้ตัวที่เป็นลดการระคายเคืองของผิวให้ความชุ่มชื้นอยู่แล้วในตัวนะคะ โอเค ตัวนี้ก็ดีมากๆ แต่ตัวนี้จะเป็นเนื้อครีมนะคะ อ่า อันนี้เป็น tester นะ อ่ะอันนี้จะเป็นเนื้อครีมนะคะ ไม่ได้เหนอะหนะอะไรนะคะ ก็ทาไปทั่วๆนะคะ แล้วก็ใช้แทนครีมบำรุงได้เลย คือไม่ต้องครีมบำรุงตามซ้ำแล้วนะคะ อันนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกค่ะ ได้เหมือน X Clean เหมือนกัน แต่ว่าอ่อนโยนกว่านะคะ แต่ว่าก็พวกฝ้าเนี่ยจะจะบอกเคล็ดลับอย่างเหมือนเหมือนเป็นธรรมชาติของเขานะคะ คือบางคนฝ้าฝ้าตัวเองค่ะดีกับครีมบางตัว แล้วก็บางคนก็ฝ้าตัวเองดีกับครีมอีกบางตัวนะคะ เพราะฉะนั้นตัวฝ้าเนี่ยส่วนใหญ่เทคนิคของคุณหมอทุกๆคนเลยนะคะ จะผสม ตัวยา whitening นะคะหลายๆตัว แล้วก็หลายๆกลไกของการลดลดเม็ดสีนะคะ เข้าไปไว้ด้วยกัน เพราะฉะนั้นก็เลยบางคนก็ถามว่าทำไมต้องมีหลายตัวจังคะนะคะ ก็จะประมาณนี้ ทีนี้หมอก็จะจัดเซตมาให้นะคะ เอาง่ายๆเลยก็คือ เดี๋ยวจะแนะนำเป็นเซตๆไปนะคะ ก็คืออันนี้จะเป็นเซตแรกนะคะ เซตแรกเนี่ยก็จะมี สามตัวนะคะ ก็คือมี F plus เอ พี พี เอ็กซ์ ทรี นะคะ แล้วก็สองตัวนี้ยังไม่ค่อยมีความชุ่มชื้นเท่าไหร่ ก็เลยจะมีตัว Aloe เอส ไอ นะคะ ที่เป็นตัวเติมความชุ่มชื้นไปให้ด้วยนะคะ เซตนี้เนี่ยก็จะเหมาะกับคนที่ผิวแข็งแรงนะคะ โอเค เป็นเซตเริ่มต้นนะคะอันนี้ก็คือ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ แล้วก็เซตที่สองนะคะ เซตที่สองก็คือจะเป็นเซตนี้นะคะ อ่าของอันนี้จะเป็นของฟาร์มันนะคะ ก็จะเป็นลาเมลัสโซลูชันนะคะ แล้วก็ลาเมลัสครีมนะคะสองตัวนี้จะเหมาะกับ คนที่อ่อนโยนนะคะ อยากได้แบบอะไรที่ ไม่แพ้ ไม่แพ้แน่ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมาะกับคนผิวแห้งแล้วก็แพ้ง่ายค่ะนะคะ แต่จริงๆ X X R X ทรี เนี่ยก็ไม่ได้ว่า คือคือหมอเคยเจอประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ ที่เคยจ่ายมาค่ะ ที่มีระคายเคืองนิดหน่อยนะคะ อ่าแล้วก็ อ่าตัวเลือกที่ที่สามนะคะ ตัวเลือกหนึ่ง สองเนี่ยหมอคนแบบ beginner นะคะ ก็คือแบบเออไม่อยากทาครีมอะไรเยอะคุณหมอแบบขอแบบ อ่าอย่าเยอะมากนะคะ แต่มันจะมีถ้าคนไหนบอกว่าเฮ้ยไม่ได้คุณหมอต้องแบบจัดเต็มต้องรีบด่วนต้องแบบเอาให้หายเร็วๆอะค่ะอ่าก็จะมีเซตเซตสามกับเซต C เนาะ C กับ D นะคะ ก็คือ C เนี่ยก็คือจะเป็นกลุ่มที่เป็นคนผิวอ่อนโยน คือผิวแบบต้องการแบบ อ่าผิวแพ้ง่ายก็คือไม่มี เอ็กซ์ ทรี นะคะ แต่ว่ามีเติม F F plus เอ พี พี เข้ามาให้เหมาะกับช่วงนี้ ช่วงที่ร้อนมากๆ แล้วก็ไม่อยากให้ผิวโดนทำลายโดยแดดนะคะ ก็เอา F plus เอ พี พี เข้ามาช่วยนะคะ เติมเข้ามาในคู่นี้นะคะ ส่วนเซต D เนี่ยก็คือเอาเซตนี้นะคะ บวกกับเซต A กับ B บวกกัน อ่าเซตนี้ก็จะเป็นเซตเหมือนจัดเต็มได้ทุกกระบวนการได้ทุกอย่างนะคะ แล้วก็ถามว่าเหนอะมากไหมก็เมื่อกี้ที่หมอทาให้ดูค่ะ ก็ไม่ได้เหนอะมากนะคะ ผิวก็ก็ให้ความชุ่มชื้นไปในตัวเลยนะคะ พวกนี้ทุกตัวจะมีสารให้ความชุ่มชื้นอยู่แล้วนะคะ โอเคก็จะ เซตประมาณนี้นะคะ ใครสงสัยมันยาวเนี่ยถาม inbox เข้ามาได้นะคะ แล้วก็ นอกจากมันจะมีเพิ่มเติมเนาะเมื่อกี้ที่เราคุยกันเรื่องของกันแดดแบบกินนะคะ กันแดดแบบกินของที่คลินิกนะคะ ก็จะมีเป็นยี่ห้อ Heliocare นะคะอ่าเป็นตัวแคปซูลเนาะ อันนี้เขาจะมีสารที่ชื่อว่า First Block อันนี้จะเป็นตัวที่ต้านอนุมูลอิสระที่แบบเข้มข้นมากๆ แล้วก็สามารถปกป้องผิวจากการทำลายของแดดนะคะ อันนี้เขาก็มีวิจัยมาแล้วนะคะ ในนี้เราก็จะบรรจุ ในนี้จะเป็นแคปซูลแบบนี้ นะคะ จะบรรจุทั้งหมด หกสิบ เม็ดนะคะสำหรับแดดช่วงนี้หมอแนะนำว่ากินไปเลยค่ะวันละสองเม็ดก่อนออกแดดครึ่งชั่วโมงนะคะ แต่ในช่วงปกติในแบบถ้าแดดไม่ได้แรงมากนะคะ หรือว่าใครโดนแดดไม่เยอะกินแค่วันละเม็ดได้นะคะ อันนี้ก็ดีมากๆเลยสำหรับโดยเฉพาะแดดช่วงนี้แดดช่วงนี้คือหลบยังไงก็ไม่พ้นนะคะ โอเค แล้วก็ตัวนี้ถ้าถ้าถ้าใครซื้อเซตนี้ค่ะ จะมีราคาพิเศษเหลือแค่เก้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะ คุ้มมากๆ โอเค แล้วก็ อ่าจบไปแล้วเนาะเซตของเรานะคะใครใครฟังไม่ทันอยากสอบถามก็เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ข้างล่างนะคะแล้วก็หรือว่าจะสอบถามคุยกันทาง ไลน์ แอดก็ได้นะคะ อ่าแล้วก็ฝากไว้นะคะก็คือจริงๆตอนนี้เราอ่ากักตัวเองเนาะอยู่ในบ้านหรือบางคนเนี่ยอาจจะคิดว่าเฮ้ยอยู่ในบ้านเนี่ยไม่โดนแดดนะไม่ต้องทากันแดดก็ได้ค่ะคุณหมอครีมก็ไม่ต้องใช้นะคะอันนี้เนี่ยผิดมากๆเลยนะคะเพราะว่าอย่างตอนนี้หมอนั่งอยู่ริมหน้าต่างเนาะ แดดเนี่ย ยู วี เอ นะคะสามารถผ่านกระจกหน้าต่างเข้ามาได้นะคะเพราะฉะนั้น อาจจะต้องเตือนทุกๆคนว่ายังไงเราถึงเราอยู่บ้านนะคะเราก็ยังต้องทาครีมลดเม็ดสี แล้วก็ทากันแดดสำคัญมากๆเลยนะคะเพราะว่า
มีคำถามค่ะ
อ๋อค่ะ
สั่งยังไงคะบริการส่งไหม
ค่ะตอนนี้เรามีบริการส่งนะคะถ้าจริงๆส่งทุกทุกบาททุกสตางค์เลยแต่ว่าถ้าเกิดเกิน หนึ่งพัน เราจะมีฟรีค่าส่งให้นะคะอันนี้เซ็ตทุกเซตเนี่ยสรุปว่าเกิน หนึ่งพัน อยู่ละยังไงก็ฟรีค่าส่งนะคะแล้วก็สั่งก็คือสามารถที่จะ add ไลน์แอดได้เลยค่ะ หรือว่าเดี๋ยวน้องจะ inbox เข้าไปแล้วกันเนาะเดี๋ยวให้น้อง inbox เข้าไปให้นะคะก็หมอทวนให้นะคะก็จะมีเซต A เนาะเซต A จะเป็นของแซลนะคะอันนี้สำหรับคนผิวแข็งแรงนะคะเซต B เซต B เนี่ยจะสำหรับคนที่ผิวอ่อนโยนนะคะแล้วก็ใครอยากจัดเต็มเนี่ยสามารถจะ add สองเซตได้เลยมันไม่ซ้ำซ้อนกันนะคะมันจะช่วยกันทำงานนะคะก็สามารถจะจัดเซต A เซต B คู่กันไปได้เลยนะคะแล้วก็สำหรับเซต C เนี่ยสำหรับสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายมากๆแต่อยากจะยังอยากจัดเต็มอยู่นะคะก็เอา F plus เอ พี พี ไปช่วยกับตัวลาเมลัสครีมแล้วก็ลาเมลัสโซลูชันนะคะแล้วก็ ตัว Helio Care อันนี้นะคะถ้าใครซื้อเซตพวกนี้ก็จะเหลือแค่เก้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะ อ่าโอเคแล้วก็ใครมีคำถามมีคำถามไหมคะ ขอบคุณมากเลยนะที่ถามมามีกำลังใจในการไลฟ์มากเลยนะคะเดี๋ยวก็จะพยายามออกมาไลฟ์เรื่อยๆนะคะเผื่อว่าใครมีคำถามอะไรนะคะอ่าแล้วก็อยากจะได้มาให้ความรู้กันด้วยนะคะใครมีคำถามอะไรก็ฝากเอาไว้ได้ว่าว่าแบบอยากให้ไลฟ์เรื่องอะไรหรือว่าอยากรู้เรื่องอะไรนะคะถ้าเกิดเรื่องยาวก็จะออกมาไลฟ์ให้อ่าให้ฟังในรอบหน้านะคะถ้าเกิดสั้นๆก็เดี๋ยวจะ inbox เข้าไปให้นะคะก็เดี๋ยวรอบหน้าเราจะมาไลฟ์เรื่องการให้ความรู้เรื่องกันแดดเนาะเรื่องการทากันแดดกันแดดต้องเลือกยังไงนะคะแล้วก็ เรื่องการดูแลสิวนะคะวันนี้ให้ให้ฝ้ากันไปก่อนนะคะอ่าแล้วก็หมอย้อนกลับมาให้นิดนึงเรื่องหน้าใสเมื่อกี้หมอลืมเนาะหน้าใสก็จะใช้ทุกอย่างได้เหมือนฝ้าเลยนะคะก็ทำทุกอย่างเหมือนฝ้าเลยอันนี้หมอพูดใสในแง่ของการเม็ดสีเนาะ ถ้าใสทั้งหน้าคนเราอยากหน้าใสถ้าใครมีปัญหาเรื่องรูขุมขนเรื่องหลุมสิวเนี่ยอาจจะต้องแก้อีกตัวหนึ่งนะคะก็อาจจะต้องรอเก็บไว้เดี๋ยวจะออกมาไลฟ์ให้อีกทีหนึ่งนะคะสำหรับใครที่ แบบจุดด่างดำค่ะคุณหมอคือแก้ปัญหาเหมือนฝ้าเป๊ะเลยค่ะแต่ว่าถ้าไม่ได้เป็นฝ้าเนี่ยก็จะง่ายขึ้นนะคะ
คลินิกเปิดวันไหนคะ
คลินิกเปิดวันที่ สิบหก เมษายนค่ะ สามารถช่วงระหว่างนี้ค่ะนัดคิวเข้ามาได้เลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้คิวก็ค่อนข้างจะเยอะแล้วเหมือนกันนะคะ จะได้เลี่ยงกัน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยอาอาจจะต้องบอกมาตรการเรานิดนึง คือเดี๋ยวเราจะรับจำกัดค่ะในช่วงเวลาหนึ่งนะคะ เพื่อเพื่อตามตามนโยบายเนาะที่เราจะลดโอกาสการติดโควิดนะคะแล้วก็ พนักเราคลีนคลินิกเราสะอาดมากอยู่แล้วนะคะทำความสะอาดทุก สองถึงสาม ชั่วโมงเลย แล้วก็เปลี่ยนผ้าปู เปลี่ยนอุปกรณ์ทุกทุกทุกคนนะคะ เวลาคนไข้อยู่ในห้องส่วนตัวเนี่ยหลังเสร็จเนี่ยเราจะเคลียร์ห้องทำความสะอาดก่อน แล้วก็เปลี่ยนอุปกรณ์เปลี่ยนผ้าปูเตียง เปลี่ยนผ้าห่มหมดเลยนะคะ อันนี้ก็รองรับได้ถึงความสะอาดแน่นอน แต่ว่าในเรื่องของการจองคิวเนี่ย ขอขอให้จองก่อนนัดล่วงหน้าเพื่อเราจะได้กระจายคนไข้นะคะ แล้วก็ทำให้ไม่มาแออัดกันนะคะ สิบหก ค่ะ สรุปเลยว่า สิบหก เนาะเราจะเปิดจริงๆแล้ว แล้วก็ สามารถจะไลน์มานะคะไลน์มาจองคิวได้เลยค่ะ ก็ วันนี้จะขอลาไปแค่นี้แล้วนะคะ ฝาก like and share ด้วยนะคะทุกคน แล้วก็เร็วๆนี้พบกันนะคะ เรื่องกันแดดแล้วก็เรื่องสิว ค่ะ สวัสดีค่ะ